สวัสดียามสวยยามเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผัวข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
สบายดีพี่น้อง
เป็นหยังมื้อนี้คือบ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
เบิดเวียกละ
อ่าคือว่าแนวนั้นเนาะบัดนี้
หาแต่คิดเงิน
บ่แล้วแหละ
เออ
เอาแล้วได้เวียกใหม่แล้วซะเนาะ สิเฮ็ดหยังนี่
ร้านดอกไม้เหรอพี่น้อง
เก็บแหน่เฮ้ยไม่แค้นนะไม่แค้นนะเก็บแหน่
ปลูกยาวไปเลย
เพิ่นสิปลูกดอกไม้ให้เมียเพิ่นว่า อันเด้อ้ามันมีค่าสำคัญเก็บแล้วถิ่มอยู่หั่นนุ่งส่งแล้วเอ้ยเพิ่นนุ่งให้ ป้าป้า ไปแบกขี้แกบสิเผาขี้แกบ จังมาเฮ็ดต่อ
ไป
อ่ะขี้แกบนี่อ้นก็ขอมาแต่น้ำหมูอยู่เพื่อนหมูรักสะหกพุ่นล่ะ ขอมาแล้วก็ให้อ้ายแก่มาให้ ตอนขออันตอนตอนเอาขี้แกบบ่เสียเงิน แต่ตอนขนส่งเสียเงินพี่น้องเอ้ย
สอบเสร็จแล้วมานำ
เทพร้อมแล้วเฮ้ย อือ
เอาเบิดบ่
เออเผาเบิด
โอ้ยมันหนักเลยบัด
เอาแก้วปาดเอาก็ได้
เอามีด
ยังบ่ทันหดผักอยู่ตอนเช้านี่ ผักในหดเช้ากับแลงได้พี่น้อง คันบ่หดก็อย่ามันแห้งมันเหี่ยว ข้อยสิได้เข้าตลาดอยู่นี่พี่น้องไปซื้อในผักมาใหม่ ในผักสลัดข่อยน่ะมันบ่เกิดข่อยสิซื้อในผักสลัดมา ในผักกาดหินซื้อซื้อผักกาดหินอีก ในคะน้าอีก ซุมที่มันบ่ค่อยเกิดนี่นะ ข่อยสิได้ซื้อใหม่ ไก่บ่มาสับของข่อยบ่มันคือ ฮะ ต้นมันคือขึ้นมาแนวนี้วะ โอ้ย บ่เป็นตาสิได้กินแท้เนาะ จูบใส่ผักแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มันอยากเบิดแล้ว
อืม
นายก็น่าคุดมองตีนแม่เจ้าอีกนานหนึ่งยาวไปเลย
อืม อืม
พุทธนาน
นี่นะคุดวังนี่
งานเก่าไปเนาะ
เออ งานเก่าแล้วยาวไปนี่แล้วนี่
พุทธยาวเลย
อืมก็ยาวไปนี่นะ
นอนเก่าติแม่
พุทธบนใหญ่คือเขาเนาะพุทธตำนานน้อยเนาะ
เออเป็นไง
เคยจบเดิน
อ่ะ เจ้าเป็นคนพูดผู้นี้เจ้าไว้ใช้สัตว์ เออเออ ตอนใดก็ได้
อืม รดผัก
มันยังมาซับบ่ มีแมวมาซับพักมาบ่เนี่ย
ไก่เอ้ย
อืม
มันบินข้ามหัวมันแหม
แม่นบ่เจ้าเห็นบ่ลูก เจ้าเห็นบ่อีหล่ะ
ต่ำๆส่ำนี้ไก่มันก็บินเข้ามาได้แล้ว
เจ้าเห็นบ่อะไรแม่ถาม
บ่
อ่า
แต่เราคิดว่าไก่ ต่ำๆส่ำนี้มันก็บินเข้ามาได้ ไก่มันบินสูงจะตาย เนี่ยมันคือเหี่ยวแท้
เออคือเหี่ยวคือบ่สดบ่ซื่นแต่ผักมันเป็นอะไรวะ
อืม ถูกแดดหลายโพดบ่ แดดก็แรงแรง
อืม อ้าว ใบหายอีกเลย
อืม
ไม่ยังมากินวะ
อืมมันเป็นโตอิหยัง
โอ้
ที่บ่แม่นไก่หั้นนะแม่
บ่แม่นดอกแม่ว่านี่
อืม มันโตหยังกิน
เออผักแม่หายนี่ นี่นี่นี่ ไม่ยังมากินวะ
คือเด็ดคือดึงนี่แหละแม่ อืม
อือ
ดึงแต่ใบ
โตยังว่ามากินนี่ต้องเบิ่งห้วยแลมื้ออื่นนี่ มาซีมพักตัวนั้นแล้วมาซีมพักตัวนี้นี่
อืม
โอ้ยมาหลักกินพักแม่แล้วนี่
ผัก ไผสิมาเฮ็ดเนาะ
โอ้ยฮอดแดดเลยเนยเอ้ย
โอ้ยเนาะมันโตอิหยังนี่ อืม ไปชิมผักตัวนั้น มาชิมผักตัวนี้บัดนี้ อืม ขาดเอ้ยเบิด มันโตอิหยัง หอยสัตว์กัดเด้นี่ แม่นบ่เนาะ คือดึงเอา
ตายลูก
อืม
โอ้ยมีแนวมาหลักผักก่อนแล้วพี่น้องเลย
อืม โตหยังเนาะ มาจอบเบิ่งแม่
อืม
บ่แม่นไก่เฮือนเฮาดอกอันนี้ อืม เดี๋ยวมาจอบเบิ่งแล้วแม่เอ้ย เนี่ยวังนี่ก็ชิมเนี่ย นี่วังนี่ก็คือกัน
มีแนวกินแล้วมีแนวกินแล้วนี่
อืม
โอ้ตายตายตาย
ต้องได้มาจ่อเปิงนะนี่
อืม มันก็ว่าฉันแหละลูกเอ้ย
ต้นก็คืนบ่ อืม ต้นมักเล่น แม่เขาว่า ต้นมักเล่นใหญ่คงสิมากัดกินอีกแล้ววะนี่ กัดกินเป็นหน่วยเลย อืม อืม ต้นมักเพชร อืม ต้นมักหุ่งนี่แม่นี่นะ
นี่ได้มันกำลังเป็น
มันเอาใบออกก็ได้นี่ ใบออกแล้วปงไหม อืม แดดแห้งอีเลือนี่
แตกเต็มเลย
อืม อืม
อ้าวคลิปนี้ก็ลาก น้องเมฆเด้อเพียงเด้อ กินนมแล้วก็ซอย เปิดไปครึ่งหนึ่งละ อย่าไปเห็ดของพ่อเจ้าเด้อนะเด้อ เอานี่กินนมนี่ เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า